ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ยหายตัวไปแล้วไปเลยเชียดยังไงครับตอนนี้มี body block หรือเปล่า body block ก่อน body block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  โอเคสวย ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าเนล่ามา เออ บล็อกอยู่บล็อกอยู่อ๋อเหรอ
You got to sing along. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know?
โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Neylar Channel แล้วครับวันนี้ยังคือผมอีกครั้งนะครับเนล่านะครับ และวันนี้เราอยู่กันในเกม Identity V นะครับ เป็นเกมที่เราเพิ่งมาเล่นนะครับ <laughs> โอเคครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญ เอ้ยไม่ใช่พูดผิดเอ้ยอยู่กับเจ้าของช่องนะครับวินเซนต์ในชื่อในเกมนะ แต่ผมชื่อว่าชิเมนโจไดหรืออ่านภาษาไทยชิเมนโจไดนะครับ <laughs> อ่าโอเคเราไปได้เป็น survival นะครับ วันนี้เราจะไปผีงงกันไปเลยนะครับ โอเคครับ เราไปกันเลย อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราตัดเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับ ไปเลยโอเค แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ อ่า เจอเครื่องปั่นไฟเราไปปั่นก่อนเลยครับ ไปถอดรหัสพิมพ์ดีดก่อนนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ คุณวินเซนต์หรือว่าเจ้าของช่อง Neylar Channel เป็นทางด้านของพยาบาลด็อกเตอร์ และมีเสียงหัวใจขึ้นตรงนี้ครับว่ายังไงครับ เป็นตัวอะไรกันแน่ครับผู้ล่าฆาตกร hunter เฮ้ยเสียงเสียงมันใกล้กันมาแล้วเป็นตัวหมึกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาจูเข้าแผ่นไม้กันก่อนเลยดีกว่า และยังไงครับจังหวะนี้แล้วนี่ครับพักไม้อือ stun ไปเลยครับยังไงต่อครับครับเป็นเชื่อก็วิ่งฉีกมาข้างๆ แล้วก็นี่ครับกดกับ skill เวเลนท็อปเทเลอร์แล้วก็งงครับหมึกตอนนี้อยู่ไหนแอบอยู่แอบอยู่หนูแอบอยู่นะจ๊ะยังไงต่อหาไม่เจอครับงงครับฆาตกรครับ ไม่เคยเจอ survival ที่จุกแข็งขนาดนี้มาก่อนครับ โง่ไปเลยอะจังหวะนี้ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันนะจ๊ะเดี๋ยวเรา เราต้องเล่นโซนแถบนี้ไปก่อนนะนะ เพราะว่าเขาเดินไปทางนู้นเราก็ต้องเอาทางนี้เสร็จแล้วก็เขาไม่ได้พังไม้ด้วยนะเมื่อกี้ โอเคครับตอนนี้คุณหมอโดนเป็นทุบเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ใช่วินเซนต์โดนทุบแล้วก็วินเซนต์เป็นหมอเหมือนกันแต่คนละตัวกันนะครับ จูไปสักหน่อยครับเดี๋ยวเราขอปั่นไฟก่อน ไม่อย่ามาปั่นด้วยกันแยกกันไปได้ วินเซนต์ เนล่ามันช่วยปั่นแล้วครับแต่เราผมไปผมไปจู้ดีกว่า เอ้ย ทางขวาครับด้านขวา เดี๋ยวแก้หนวดมาก่อนโอเค ผมว่าผม body block ได้นะ มันเฝ้าเลยว่ะทุกคน โอ้มันใช้ skill หูด้วย วิชานินจาคาถานี้มาอีกแล้วครับจับปั๊บปุ๊บเพื่อนออกเรียบร้อย วันนี้ครับงงครับงงงงมาเรามาจุกกันดีกว่าเมียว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  มาเร็วมาเร็วเฮ้ยไม่สนใจ มานี่ อย่ารับช่วงต่อให้เพื่อน เพื่อนต้องหนีแล้วว่ะ ไม่ได้ครับเพื่อนเข้าเฟสสองแล้วเราก็ระวังไว้ด้วย ต้องต้องปั่นไฟแล้วต้องปั่นแล้วไม่งั้น ยาก ฆาตกรหัวร้อนได้เลยนะครับจังหวะนี้ ปั่นเสร็จยังครับเนล่า แล้วก็ ไปแล้วครับ ตรงนู้น แอนดรูโดนทุบไปแล้ว มามามาเล่นกันหน่อยดีกว่าเร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว มันเสกหนวดขึ้นมาเขาที่จะเล็ง ตัวของคนสวนนะครับเลยครับแอนดรูขุดหลุมมายังไงครับ body block ครับจังหวะนี้ body block ไปแล้วยังไงต่อ เขาไล่เราเขาไล่เรา เขาไล่เรานี่หว่า เฮ้ยโอ้โหเสกหนวด อ่า แย่เลยจังหวะนี้ เขาเสกหนวดครับ โอ้แย่แล้วอย่างงี้แย่แย่ เฝ้าเคยไปต่อครับทุกคนครับเขาเสกหนวดมาครับ ผิดที่ผิดทางไปหน่อยครับจังหวะเมื่อกี้ เสียดายกันไม่เชื่อกันโลลุกไปแล้วครับ ตัวตัวผมนักก็อีนานครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาฮิวเรานานสักหน่อย ก็มี ทางด้านของ เอ้ยเนล่าครับเนล่าเอาไง เนล่า body block ได้ไหมมา body block ได้ปะ โอ้เป็น อ่า ต้องหนีแล้วครับไม่งั้นไม่รอดแน่ อ่า แผ่นไม้ตรงไหนโอเครอดครับ เขามองเราอยู่เขามองเราอยู่ โอ้ยหมึกโคตรปวดเลยตอนนี้ เราอยู่ด้านหลังเราเลยนะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมามาเดี๋ยวให้ ว้าย ยากครับยากตอนนี้หมึกป่วนมากเอาแล้วมันเอาอีกหนึ่งคนละ โคตรเก่งอะหมึกตัวเนี้ยไม่ธรรมดาครับสำหรับฆาตกรตัวนี้เราไม่มีตัวปั่นไฟกันเลยเนี่ยเรามีแต่ตัวจุก รักษากูด้วยเออ หมอ อ่ะต่อต่อต่อแหมมันเปิดหูเมื่อกี้ตกใจหมดเลย ตั้งใจถอดรหัสครับทุกคน ถอดรหัสอยู่ข้างหน้าครับเดี๋ยวเราจะช่วยถอดนะครับ เพื่อนเพื่อนจุกไปก่อนแล้วครับเรามีแอนดรูครับ อ่ะโอเค ถ้าช่วยถอดมันจะช้าเดี๋ยวผมไปจุกก็ได้ไหม อ่ะอ่ะอ่ะมึงมึงยังไง มึงต้องไปจุกกับเพื่อนอย่ามาช่วยถอดไม่เอา ถอดไปเลยถอดไปคนเดียว จะไปช่วยจุก โอเคเขาถอดกันอยู่นะครับ อ๋อหมึกทางอยู่ด้านซ้ายนะครับตอนนี้ครับคุณหมอเป็นเส้นต้นทุบไปแล้ว เรามีกล่องหรือเปล่าเฮ้ย เราต้องไปช่วยเนล่าตัวจริงก่อนนะครับ อ่ามีเพื่อนเราไปช่วยแล้วหนึ่งคน เดี๋ยวเราจะถอดรหัสอันนี้ให้เสร็จก่อน อ่าแล้วครับหลุดแล้วครับเนล่าของเรา อ่าแล้วเพื่อนปั่นไฟเสร็จไปแล้วครับสำหรับแอนดรูแล้วนี่เฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> อยู่ทางด้านขวาแล้วด้วย น่าจะบินหรือเปล่าครับสำหรับคุณหมอ ไอ้เหี้ยสปาร์กแดกโอ้ แย่แย่อย่างเงี้ย โอ้ย มากระตายเลยหนวดไม่ได้ปั่นดีไฟวันนี้ และแน่นอนครับไปก่อนเลยครับเนล่าครับศพแรก <laughs> ไม่บินโอเคบินแล้ว อยู่ทางด้านขวาแล้วครับเมื่อกี้ เราใจเย็นเราใจเย็น ทางซ้ายมีไม้ครับ เราหนีไปก่อน เฮียทางตัน เหลืออีกสองเครื่องนะครับเครื่องปั่นไฟนะครับเดี๋ยวเราจะไป ดูกันก่อนว่าแถวนี้มีกล่องให้เปิดหรือเปล่าไม่งั้นเราจะไม่มีความสามารถมีแต่ body block อย่างเดียวที่เราจะทำได้ โอ้ย โอเค อย่าใช้หูฟังมากเกินนะอีฆาตกรบ้า กูยังรู้นะครับตอนนี้มีเครื่องปั่นไฟอยู่ข้างหน้าหนึ่งเครื่องแล้วก็ต้องไปแล้วนะครับ อ่ากล่องครับกล่อง ถ่วงเวลาอยู่สองร้อยสี่สิบวิโอเคสวยมิลลิ เชี่ยทำไมหนวดต้องมาขึ้นตรงนี้ด้วยไม่ชอบเลยน่ารำคาญ อยู่ด้านหลังเรานะครับโอเค ว่าผมต้องไปแล้วล่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป ไม่ได้กลับน้ำหอมครับเสียดายเมื่อกี้ ต้องจูก่อนต้องจูก่อนไม่งั้นยาก เขามองมาที่เรานะเขาน่าจะหมั่นไส้เราเต็มทีแล้วนะครับเราเข้าบ้านใหญ่ก่อนก่อนเลยดีกว่าและตอนนี้ครับเดล่าครับเอ้ยไม่ใช่อาราฟีครับจุกจุกไปไหนดีออกขวานี่ก็ออกขวาไปเลยครับจังหวะนี้และนี่ครับมีหนวดขึ้นมาแต่เราจุกไปด้านขวานะครับแล้วหาไม้ก็ไม้อยู่ไหนไม้ไม่มีไม้แล้วแถวนี้มีไม้แล้วครับ ยังไงต่อตามมาหรือเปล่าไม่ตามเลยครับ เฮ้ยอยู่เฉยก่อนครับ โอเค ถอนหนวดดีกว่า เชี่ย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  โอ้ยเกือบไปแล้ว อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยอ่าหนวดอย่าตีกูนะหนวดอย่าตีกูนะขอร้อง อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไป ต้องปั่นไฟต่อเดี๋ยว เอาหนวดออกให้หมดก่อนหนวดน่ารำคาญเดี๋ยวเราไม่ได้ทำอะไรกินครับ เชื่อกูถอนเมื่อกี้ขึ้นอีกละ ตอนนี้ครับคนเฝ้าสุสานร่วมไปแล้วครับสำหรับทางด้านของแอนดรู เดี๋ยวเราต้องปั่นไฟแล้วก็ไม่มีใครปั่นไฟเลยตอนนี้โอ้โหตึงจริงครับเกม อ่าโอเคครับเสร็จไปแล้วครับอีกหนึ่งเครื่อง เราปล่อยให้เสมอดีกว่า ผมก็เจ็บนะครับต้องให้คุณหมอนะครับต้องมาฮิวแล้วจังหวะนี้ ให้หมอไปช่วยครับให้หมอไปช่วย คุณหมอไปแล้วครับตอนนี้เราเราปั่นไฟแล้วมี perk Borrowed Time อยู่ครับว่ายังไง ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาอีกแล้ว คุณหมอครับโดนไปไหมคุณหมอโดนตีไปหนึ่งทีครับแล้วก็ช่วยได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โหเสียดายมี perk Borrowed Time มี Borrowed Time กันหรือเปล่าไม่มีครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปทางด้านประตูด้านขวาล่างก่อนดีกว่าไม่งั้นไม่รอดแน่ครับดูท่าต้องอยู่เฉยๆครับนั่งได้และเดินได้นะครับจังหวะนี้ และไปแล้วคุณหมอฮิวได้หนึ่งทีแล้วจะวิ่งไปช่วยหรือเปล่าผมว่าไม่ทันเอานะครับ ไม่ทันครับคนเฝ้าสุสานตายก่อนครับอืมเสียดายและเกมนี้นะครับน่าจะเป็นเสมอครับ แต่ว่าฆาตกรหัวร้อนแน่ๆเขามี perk warp หรือเปล่าอ๋อเขาใช้ perk หูฟังมานะครับเขาไม่มี warp แน่นอน ไปแล้วครับเดินไปแล้วครับย่องย่องครับเราเดินได้นะครับถ้าเกิดเราเป็นอย่างนี้ อ่าโอเค ไหนๆประตูครับประตูอยู่ฝั่งไหน โอ้โหหนวด เฮ้ยตายหมดเหรอ ไม่เอานะ ไม่เล่นนะคนเดียวอ่ะไม่เล่น โอ้ยเฮียละเฮียละเฮียละ เหลือคนเดียวว่ะ ไอ้สัตว์เอ้ยเหลือคนเดียวด้วยไหนประตูอ่ะ ประตูอยู่ข้างหน้าโอเค ไม่ใช่นะเครื่องปั่นไฟ เดี๋ยวเราเอา โอ้ยากยากยากมาก ขอเจอเข็มฉีดยาแล้วจะวิ่งกันทั้งวันเลยเนี่ย ลูกลักบี้นะ เขาเจอตัวเราแล้วครับทุกคน มีกาบินอยู่บนหัว พอเราต้องหนีก่อนเราต้องหาหลุมแล้วตอนนี้ ถ้าเราเฝ้าแต่ประตูน่าจะโดนครับนะเขามีหนวดเยอะด้วยนะปัญหา แล้วเรามีอีกาบินขึ้นหัวครับ ขวาตัวเราเจออย่างแน่นอนแล้วก็เขาตามเข้ามาแล้วครับจังหวะนี้ว่ายังไง นักมายากลของเราแมจิเชียนได้จะแพ้ในเกมแรกของวันนี้ ยังไงต่อดีเราจะจุก ไม่มีไม้ด้วยครับแถวนี้ ยังไงยังไง เอาเข้าไปทางนู้นครับเข้าไปทางนู้นเข้าไปทางนู้น เราจะเราจะวิ่งอ้อมไปครับอ้อม เรื่อยๆครับเรื่อยๆไม่ต้องรีบ หลุม โคตรแย่เลยเพื่อนตายก่อนเนี่ยโอ้โห ตอนนี้หลุมอยู่ไหนวะดันนี้ หลุมต้องอยู่แต่ข้างหลังนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนหลังบ้านใหญ่หรือเปล่า แมปมันใหญ่เหลือเกินเกมนี้ มีอีกาขึ้นหวยแล้วครับถ้าเกิดเขาใช้ perk หูฟังเราน่าจะเรียบร้อยนะครับ โดนแน่ครับตรงนี้เขาพบแล้วครับว่าเราอยู่ข้างหลัง map ยังไงต่อเรามาเปิดโอ้โหเขาดักมาด้านขวาครับยังไงดี จังหวะนี้มีหนวดวิ่งขึ้นมาแล้วนี่ครับโดนไปแล้วครับ โอ้โห และเป็นเกมแพ้ไปนะครับจังหวะนี้นะครับ เสียดายเหลือเกิน อ่า เก็บสี่ครับสำหรับฆาตกรก็เก่งมากครับฆาตกรครับ <laughs> นี่เป็น สิ่งที่เราเล่นกันครั้งแรกนะครับอ่าโอเคครับ <sighs> พ่ายแพ้ครับ โอเคครับหมื่นสองครับเต็มเต็มครับสุดยอดครับ Neylar สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ